เพชรจะให้ดูอะไรนี่ค่ะ มากันเลย
วันนี้เพชรอยู่ที่ bogor ค่ะ มาเที่ยวสวน Botanical Garden เป็นสวนพฤกษา ตั้งอยู่จากใจกลางกรุงจาการ์ตาเพียง หกสิบ กิโลเมตร ขับรถชั่วโมง สิบ นาทีก็ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ
เพื่อนๆ ตอนนี้เพชรถึง กอไผ่ที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเพชรที่เคยเห็นมาเลย มาดูด้วยกันเลยค่ะ My bike something wrong is slow. This is me, my name Petch from Thailand. I currently go back and forth with Indonesia. Oh, my life in the bus. Thank you for support me. Let's enjoy.
สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้
เพชรก็มาที่ลานจอดรถแล้วนะคะ จะออกไปด้านนอกค่ะ ตื่นเช้านะคะ วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์ เราจะไปไหนกันนั้น ไปดูด้วยกันเลยค่ะ วันนี้การเดินทางของเรานะคะ เราเลือกที่จะขับรถไป Where we going now?
Bogor.
ว้าว ไปกันเลย เวลา แปดโมงสี่สิบห้า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการขับรถของเราด้วย จี พี เอส ไป bogor ใช้เวลากี่นาที
เส้นทางของถนนจากเมืองจาการ์ตาสู่ bogor นั้นถนนดีมากค่ะ ใช้ทางด่วน จ่ายค่าทางด่วนด่านแรก สองหมื่นสองพัน รูเปีย
ตอนนี้เราก็ลงมาจากทางด่วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ด้านหน้าของเรานี่ก็คือสัญญาณไฟแรก ไฟแดงแรกใน bogor ค่ะ
พอรถของเราเข้าเขต bogor เท่านั้นเพื่อนๆเอ้ย นี่คือสิ่งประทับใจแรกของเพชรเมื่อเห็นเมือง bogor ก็คือต้นไม้ตรงหน้าของเรา สองข้างทางกำลังทำทางเท้านะคะ ปูพื้นใหม่ แต่ว่าต้นไม้ก็ยังเก็บรักษาไว้แบบนี้เห็นแล้วแบบโอ้โห นี่คือสิ่งประทับใจสิ่งแรก
หนึ่งอย่างเลยนะคะที่ความแตกต่างแน่นอนที่เพชรเห็นตอนนี้ก็คือ bogor เก็บต้นไม้ไว้ค่ะ ทำถนนอย่างไรต้นไม้ก็ยังอยู่มาดูกัน ด้านซ้ายมือเนี่ยแหละค่ะที่เพชรมาคราวที่แล้ว สถานีรถไฟอยู่ด้านหลัง เค เอฟ ซี ที่เรากินกันตรงนั้นอยู่ตรงข้ามนี้เอง วันนี้เราเพิ่งรู้ว่า What name of the park?
Botanical Garden.
แค่อยู่ถัดไปจากสถานีรถไฟนี้เองค่ะ
นี่เป็นครั้งที่สองที่เพชรมาโบโกนะคะ ครั้งนี้ขับรถมาเองแต่ไม่รู้จะจอดรถที่ไหนก็เลยมาจอดอยู่ในห้างแห่งนี้ค่ะ ห้างแห่งนี้ตั้งอยู่ตรงข้ามกับทางเข้าของสวนพฤกษศาสตร์ของโบโกเลยค่ะ
Uh, working permit Kitas?
Sama, uh, same price.
Oh, same price. Okay. How much for one person?
One person twenty-five thousand and five hundred. Uh, you have one thousand or two thousand, sorry?
You have some more note?
Uh, ten thousand? May I?
Ba, what time buka? What time?
Uh, open. Jam tujuh?
Huh?
Jam tujuh Sabtu Minggu tanggal merah.
Can you speak English?
Uh, just a little bit.
Oh, yeah. What time uh, buka?
Uh, seven o'clock.
Seven o'clock until?
Until five, uh, five o'clock.
เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เพชรยืนอยู่หน้าทางเข้าของ Botanical Garden แล้วนะคะ จริงๆแล้วค่ะเพื่อนๆ เราสามารถเอารถเข้าไปด้านในได้เลย ตั๋วตรงนี้ แล้วก็สามารถขับรถเข้าไปตรงนั้นได้เลย ตอนนี้เราอยู่หมายเลขหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ไปด้วยกันเลย Ba, one more question.
Yes.
If we drive car in, how much? One car?
Uh, one car.
One mobile?
Yes.
Ah, how much?
Uh, fifty thousand.
ตอนนี้นะคะเพชรก็เข้ามาจากด้านทางเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ น้องสาวได้ให้แผนที่มานะคะ เพชรไม่รู้ว่าเราสามารถเอารถเข้าไปข้างในได้ เพชรก็เลยเอารถไปจอดอยู่ข้างนอกเป็นห้างค่ะ ตอนนี้ก็เดินเข้ามา เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราสามารถเช่าอะไรได้บ้างที่นี่นะคะ น้องสาวก็แจ้งมาว่าสามารถเช่าสกูตเตอร์ เช่าจักรยาน เช่า shuttle bus ได้หลาย ๆ อย่างที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เพื่อนๆคะตอนนี้เพชรอยู่กลางสวน Bogor Botanical Garden อินโดนีเซีย
ตอนนี้นะคะเราก็เดินผ่าสวนมาเลยค่ะเพื่อนๆ จากทางเข้าตรงนู้นนะคะ เพื่อจะมาเช่าจักรยานตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเราเอารถจอดด้านนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็เลยต้องมาเช่าจักรยานตรงนี้ จากที่เห็นนะคะก็ครอบครัวค่ะ พาลูกๆหลานๆมาปิกนิกนะคะ บางกลุ่มก็ปิกนิกกัน เดี๋ยวเราไปดูราคาของแต่ละรถกันว่าเท่าไหร่ ตอนนี้เราก็มายืนหน้าเคาน์เตอร์เช่าจักรยานนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะถามหา ไอ ดี ก่อนเลยว่าเรามี ไอ ดี อะไรบ้าง ตอนนี้เพชรจะเช่ารถจักรยานแบบโน้นค่ะ
มาดูราคากันเลยค่ะ ถ้าเป็นรถ shuttle bus อย่างนี้นะคะ สี่คนที่นั่งเช่าเป็นชั่วโมง สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน รูเปีย สกูตเตอร์สีแดงแบบนี้ราคา ห้าหมื่น รูเปียค่ะเพื่อนๆ จักรยานที่เพชรเช่านี่ สี่หมื่น รูเปียต่อชั่วโมงค่ะ
ปะ Cash
Ya,
Bisa Cash
cash. Oh, cash bisa.
อ่า เดบิต เครดิต Bisa
Ya, bisa.
OVO OVO
OVO ya,
Bisa
scan Q R bisa.
อ่าเพชรเช่าจักรยานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สี่หมื่นต่อชั่วโมง แล้วก็มีน้ำดื่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปด้วยกันเลยค่ะนี่เป็นจักรยานของผู้ชายนะคะ โอเค let's go นี่นะคะเพชรเริ่มปั่นจักรยานออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ถนนปั่นง่ายมากเลย ดูสิคะเนี่ยง่าย ว้าว <laughs> มีร้านขายบอลลูนด้วยนะคะ มีร้านขายกาแฟ วู้ ไอศกรีม ว้าว look at this ดูนี่สิคะเพื่อนๆ คนมาปิกนิกนะคะ กลุ่มเพื่อนๆ คราวที่แล้วที่เพชรนั่งรถไฟจากจาการ์ตามา bogor นะคะ เพชรกินแค่ เค เอฟ ซี ค่ะ แต่ครั้งนี้เพชรมาถึง bogor อย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ไปกันเลย บาย สวัสดีค่ะ Saya dari Thailand สวัสดีค่ะ Thailand You know Thailand? Oh, thank you. You so beautiful. Bye bye ขอบคุณค่ะเพื่อนๆค่ะ เพชรจะให้ดูอะไรนี่ค่ะ มากันเลย
Baby, you give me ice and fire.
เพื่อนคะด้านหลังของเพชรเนี่ยค่ะ เป็นต้นกอไผ่ที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเพชรที่เคยเห็นมาเลย มาดูด้วยกันเลยค่ะ ว้าว จากกล้องนะคะอาจจะเห็นว่าไม่ใหญ่แต่ความเป็นจริงนั้น เดี๋ยวเพชรจะเดินเข้าไปดูให้ค่ะ ว่าใหญ่ขนาดไหน ดูคนด้านซ้ายนะคะ นี่คือต้นกอไผ่ โอ้ย นี่คือ bambu raksasa Giant bamboo
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
สวัสดีเพื่อนๆ ตอนนี้เพชรนั่งอยู่กลางสวนพฤกษศาสตร์ของโบโกเลยค่ะ ตั้งอยู่ไม่ไกลจากเมืองกรุงจาการ์ตานะคะ สวนนี้ทำหน้าที่เป็นสวนพฤกษศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพชรไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีที่เที่ยวใกล้จาการ์ตาได้ขนาดนี้
Nama saya เพชร
Nama saya Dila. Hai.
เดี๋ยวๆออกจากซอยนี้มาแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็ไปต่อค่ะเพื่อนๆ ว้าว ดูตรงหน้านี้สิ <laughs> My bike something wrong is slow.
It's a gear.
เดี๋ยวจะลองจักรยานคันใหญ่ดูมั่งนะคะเพื่อนๆ ว่ามันจะเป็นยังไง เฮ้ย this one is fast. This one fast. This one is good. This one fast. Come on, that one. ตอนนี้ก็มาถึงโซนนี้แล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาถึงโซนที่คนนั่งปิกนิกกันแล้วนะคะเพื่อนๆ ต้นไม้ตรงหน้าแบบโอ้โห ใหญ่โต คนเดินเก่งมาก เพื่อนๆ จะให้เพชรพูดอะไรได้มากกว่านี้ล่ะคะ อย่างที่เห็นเห็นเลย ข้างหลังของเรา แล้วก็ด้านหน้าของเรา โอ้โห ต้นไม้แบบใหญ่มาก ดูข้างขวานี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ว้าว สวยงามจริงๆ ร่มรื่นค่ะ เพราะว่าความที่ต้นไม้สูงเนาะ ก็เลยไม่มีแดดเลยค่ะ ได้ร่มเงาแบบเต็มๆนะคะ ผู้คนก็มากันหลายรูปแบบ บางคนก็เดินนะคะ บางคนก็นั่งรถ shuttle bus รถจักรยานก็มีหลายแบบค่ะ แบบที่เพชรปั่น แล้วก็แบบที่ฝรั่งปั่น แล้วก็มีแบบไฟฟ้าด้วยค่ะเพื่อนๆ มีสกูตเตอร์ด้วยนะคะ ว้าว ถนัดแบบไหนก็ใช้แบบนั้นเลยค่ะ ตอนนี้ <laughs> ทำไมรู้สึกหอบ ว้าว สวยงามจริงๆเพื่อน งาม
ว้าว นี่เป็นครั้งแรกที่เพชรได้มาแล้วก็ประสบความสำเร็จ
Hey, Mita, how are you? Huh? Are you enjoy? แถวนี้นะคะ เป็นโซนแบบว่าต้นปาล์ม ต้นมะพร้าว โอ้ย
มาดูสาระสำหรับสวนแห่งนี้กันบ้างค่ะเพื่อนๆ โดยพื้นที่ส่วนใหญ่จะเปิดโล่งนะคะ ในรูปแบบของสนามหญ้าอาคารกระจายอยู่ทั่วสวนพฤกษศาสตร์สำหรับคนที่นำรถเข้ามาจอดด้านในนะคะ สุดท้ายเราก็ต้องจอดรถแล้วก็เดินค่ะ เพราะไม่อนุญาตให้รถยนต์วิ่งช่องทางที่เพชรกำลังปั่นจักรยานอยู่นี่ค่ะเพื่อนๆในความคิดเห็นส่วนตัวของเพชรแล้วนั้น วิวสองข้างทางแบบนี้ ต้นไม้แบบนี้ บรรยากาศแบบนี้ ชวนให้รู้สึกถึงความโรแมนติกค่ะ ด้านซ้ายนี่นะคะ ก็จะเป็นคู่คู่ เป็นครอบครัว เป็นคู่รักกันนะคะ มาปูเสื่อนั่งคุยกัน ปิกนิกนำอาหารเข้ามาได้ มาค่ะเพื่อนๆ ชวนเพื่อนๆ ชวนครอบครัวคู่รักของคุณ มาเที่ยวสวนพฤกษศาสตร์ bogor อินโดนีเซีย
เพื่อนๆคะหลังจากที่เพชรปั่นจักรยานไปแล้วหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้เพชรก็มานั่งพักผ่อนตรงลานโล่งๆนี้ค่ะ คืนจักรยานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังเดินเพื่อกลับไปหารถยนต์ที่เราจอดอยู่ในห้างนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เพชรด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ เพชรจะไปเที่ยวไหนในอินโดนีเซียแล้วเจอกัน Wait for me please.
ตอนนี้เราขับรถออกมาจากตึกข้างๆที่เป็นห้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูค่าจอดรถกัน เจ็ดพัน ไอ ดี อาร์ ถูกมากๆค่ะเพื่อนๆ
เพื่อนดูต้นไม้ตรงหน้านี้เถอะค่ะ ใหญ่โตมโหฬารสุดอลังการวู้ฮู้นะคะว่าร้านนี้เป็นร้าน The Best นะคะ ได้ตำแหน่งที่สุด เพชรชอบร้านนี้มากเลยค่ะเพื่อนๆ